อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริโยเมภันเตโหหิท่านผู้เจริญขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาทิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจศึกษาด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามาภันเตเจ้าข้าท่านผู้เจริญ
มโนปณิธาน เอกาสนังเอกาสาสนังหนึ่งคำข้าวหนึ่งคำสอนกินเท่าไหร่เรียนรู้เท่านั้นเอกาสติเอกานาปานังหนึ่งสติหนึ่งลมหายใจระลึกรู้อยู่คู่ลมหายใจเอกธัมโมเอกสังฆโมหนึ่งหลักธรรม สังคมรู้อะไรให้คนอื่นรู้ด้วย สถาบันบาลีใหญ่และพระไตรปิฎก วัดวิหารธรรม อำเภอน้ำโสม จังหวัดอุดรธานี หลักสูตรบาลีไวยากรณ์เบื้องต้น ระยะเวลา 3 เดือน ตอนนี้เราก็ถึงกัณฑ์ที่ 6 เนาะ แต่ถ้าเป็นกัณฑ์ไล่ตามกันมาแล้วมันจะเป็นกัณฑ์ที่ 7 แต่วันนี้เราจะเรียนกิตตกะกัณฑ์นะครับ บาลีเบื้องต้นเราเรียนมาแล้ว 49 ตอนนะครับ ใครที่อยากติดตามชมนะครับ ติดตามชมได้ทาง Facebook บาลีใหญ่และพระไตรปิฎกวัดวิหารธรรมนะครับ เรียนย้อนหลังได้นะ แล้วก็ YouTube บาลี